ข่าวที่ 5 เป็นเรื่องราวของคุณปารีณาไกรคุปนะคะ ช่วงประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมาถือว่าเรื่องราวของเธอเงียบไป จนกระทั่งวันนี้ค่ะ วันที่ 10 มีนาคม คุณปารีณาไกรคุป สสพรรคพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรี มาพร้อมกับทนายความนะคะ เข้ารับทราบ 4 ข้อกล่าวหาในฐานความผิดบุกรุกป่าตามพรบป่าสงวนแห่งชาติ บุกรุกที่ดินของรัฐตามพรบป่าไม้รวมทั้งความผิดตามพรบน้ำบาดาลและประมวลกฎหมายที่ดิน ซึ่งเธอก็เดินทางมาที่ตำรวจ กองบังคับการปราบปรามและการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือว่าบก.ปทส.นะคะ กรณีที่มีการไปบุกรุกที่ป่าสงวนและที่ดินสปก.จำนวน 711 ไร่ที่ราชบุรี เบื้องต้นคุณปารีณาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ พร้อมมอบให้ทนาย ทศพลเพ็งส้มรวบรวมพยานหลักฐานชี้แจงเป็นเอกสารภายใน 30 วันตามที่กฎหมายกำหนด โดยยังคงยืนยันว่าไม่มีความกังวลในการต่อสู้คดีนี้และตัวเองบริสุทธิ์ค่ะ ทางด้านฝั่งของทนายทศพลนะคะ ระบุว่าการแจ้งข้อกล่าวหาของตำรวจในวันนี้เนี่ยมีการตั้งประเด็นคำถามกว่า 30 ประเด็นเยอะมากนะคะ ซึ่งมีบางประเด็นมองว่าไม่เป็นธรรมเพราะมีการนำบทสัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนมาแจ้งข้อกล่าวหาด้วย ส่วนการรวบรวมหลักฐานเพื่อชี้แจงต่อตำรวจมีการดำเนินไว้บางส่วนแล้ว แต่ยอมรับว่ายังไม่สมบูรณ์ เพราะว่ามีเอกสารจำนวนมาก แล้วก็มีการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายในขณะที่คุณปารีณาถือครองที่ดินทำให้ต้องใช้เวลาในการรวบรวมหลักฐาน และนอกจากเอกสารที่เป็นหลักฐานแล้ว ทนายความทศพลเพ็งส้มยืนยันว่ามีพยานบุคคลที่จะนำมาสู้คดีด้วยนะคะ แต่ก็กังวลเหมือนกันว่าอาจจะเกิดการข่มขู่พยานได้เพราะว่าคดีนี้ส่วนตัวมองว่าเป็นคดีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องที่ดินของบรรดาสส ทนายบอกว่านอกจากปารีณาแล้ว ยังเชื่อว่ามีสสที่ถือครองที่ดินในลักษณะเดียวกันเป็นจำนวนนับพันไร่ อ่ะทีเนี้ย ถึงเวลาที่สื่อและชาวเน็ตจะไปขุดคุยนะคะ ว่าสสคนดังกล่าวถือครองที่ดินนับพันไร่เนี่ยคือใคร ผิดกฎหมายไหมรอดูนะคะ แล้วก็รอดูก็แล้วกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับคุณปารีณาก็เอาใจช่วยเธอด้วย30 วันนะคะ นับจากวันที่ 10 มีนาคมเป็นต้นไป เธอจะต้องเอาเอกสารมาแจ้งกับบก.ปทส.ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่จุใจนะคะ ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของโควิด -19 ในแต่ละวัน หรือแม้กระทั่งว่าในโซเชียลมีข่าวอะไรที่ตอนนี้ดังแล้วก็ติดกระแสบ้าง ที่แฟนเพจของเราจอจาสระอมอม้าจามเป็นภาษาไทยไปกดไลค์กดแชร์ กด See First เอาไว้เลย อีกช่องทางหนึ่งคือเว็บไซต์ของเรา jarm.com นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้พบกันใหม่กับ VJ Cream และจามเจาะข่าว สวัสดีค่ะ ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากjarm.com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า